สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ ปั้มลมอยู่สองตัวนะครับ ของราคาถูกกับราคาแพงนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงนะเพื่อประโยชน์ในการเลือกซื้อสินค้า เพื่อนำมาใช้กับรถเรานะครับ ของถูกกับของแพง ตัวนี้ ซื้อมาอยู่ที่ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท นะครับ ซื้อมา แปดร้อยนานแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เห็น เขาลดราคานะครับ จากสี่ร้อยเหลืออยู่สามร้อยก็เลยซื้อมา เอามาใช้ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์พวก รถเล็กๆเนี่ย ก็พอใช้ได้นะครับ ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าราคามันถูก นะครับ บางอันก็อันละสองร้อยกว่าบาทไม่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก เราจะมาดูโครงสร้างข้างในนะครับ ระหว่างของแพงแปดร้อย นะครับ กับของถูกราคาเต็มสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้แปดร้อย สี่ร้อยนะครับ มาดูข้างในนะครับ ถอดน็อตออกมาเรียบร้อย เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ไม่ได้ เพราะว่าซื้อมาใช้จริง นี่ถอดน็อตเรียบร้อยนะครับ อันนี้ราคาแปดร้อยนะครับ มาดูโครงสร้างของเขา มอเตอร์นะครับ เฟือง แต่ว่าลูกสูบกระบอกสูบเป็นเหล็กนะครับ การสูบก็เป็นเหล็กนะครับ ลูกสูบยาวนะครับ นะครับ หัวที่จะออกลม ลมจะออกมาเกวัดนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมเหล็กนะครับ พูดถึงว่าเป็นกระบอกสูบเหล็กนะครับ กระบอกสูบเหล็กจะดี เพราะว่าทนความร้อน นะครับ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดี แล้วก็มีออกมาที่สายลม นะครับ ไปที่หัวลมสูบนะครับ นี่คือราคาแปดร้อยเฟืองก็ พลาสติก นะครับ การ การสูบเป็นการเหล็กนะครับ นี่ครับ การสูบเป็นก้านเหล็ก นะครับ กระบอกสูบเหล็กอย่างดีนะครับ นี่คือของราคา แปดร้อยนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ใครจะซื้อนะครับ ว่าเราจะซื้อของถูกหรือของแพงดีนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาทั้งสองตัว เพราะว่าอันนี้เห็นถูกดีนะครับก็ซื้อซื้อมากะว่าจะมาใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์มันไม่ต้องใช้แรงมาก ไม่ต้องสูบใช้เวลานานมาก ถ้าใช้เวลานานมากสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสูบรถยนต์ล้อรถยนต์เนี่ย มันต้องใช้เวลานานนะครับ และลูกสูบมันจะทนความร้อนได้ดีนะครับ ไม่ แตกสลายง่าย ไม่เสื่อมสลายง่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าลูกสูบร้อนๆเนี่ยไอ้พวกถ้าเป็นโครงสร้างพลาสติกตัวนี้พวกนี้มันจะละลายหมดนะครับ มันจะไม่ทนนะครับ เพราะงั้นโครงเหล็ก โครงเหล็กก้านเหล็ก มันจะดีกว่าอันนี้มอเตอร์ก็ ประมาณสาม สามห้าประมาณนี้นะครับมอเตอร์ มาดูขนาดมอเตอร์นะครับแต่ว่าก็ถือว่า แรงใช้ได้นะครับ อันนี้มาดูตัว ราคาเต็มสี่ร้อยนะครับ เปรียบเทียบให้ดู ก้านสูบเป็นพลาสติกนะครับ ก้านสูบเป็นพลาสติก นี่ครับ ก้านสูบเป็นพลาสติก พลาสติกแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ พี อี พี พี ส่วนมากจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ พลาสติก เอ บี เอส แข็งๆทนความร้อน แล้วก็ฝาสูบ ฝาสูบตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ถ้าอัดลมแล้วมากๆเข้าเจอความร้อนมากๆเข้าตัวตัวนี้อาจจะแตกสลายง่ายนะครับ เพราะงั้น คุณภาพราคาสอง แปดร้อยกับ สี่ร้อยมันจะต่างกันตรงนี้นะครับ ลูกสูบสั้น สั้นกว่ากันนะครับ ลูกสูบสั้นกว่ากันส่วนเฟืองเนี่ยเท่ากัน มอเตอร์ก็ขนาด พอกันนะครับ แต่จะสั้นกว่าอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นสอง ขนาดเลยนะครับ ดูลูกสูบนะครับ ลูกสูบยาว ลูกสูบยาวกว่าก็ต้องอัดลมได้ดีกว่า นะครับ ลูกสูบสั้นนะครับ ของถูกลูกสูบสั้นเป็นเฟือง พลาสติกนะครับ เป็นก้านสูบพลาสติก นะครับ ปริมาตรการอัดลม นะครับ ก็จะต่างกันมอเตอร์ก็ให้ดูมอเตอร์นะครับเปรียบเทียบระหว่างมอเตอร์สองลูก ลูกนี้จะสั้นกว่านะครับ แต่ขนาดคงเท่ากัน นะครับ นี่คือความ เปรียบเทียบให้ดู เวลาเราจะซื้ออะไรของถูกๆกับของแพงๆเราก็พิจารณาของ ที่แพงกว่านะครับต้องดีกว่านะครับ ของถูกอาจจะเป็นแค่คุณภาพอาจจะด้อยลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ต่างกัน อย่างตัวนี้ครับเหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอเคนะครับมอเตอร์ไซค์จักรยาน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาก็ สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยกว่า ก็พอรับได้นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามันไม่ใช้ลมเยอะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับแนะนำนะครับต้องกระบอกสูบเป็นกระบอกสูบเหล็กแบบนี้นะครับ ส่วนของราคาสองร้อยกว่าบาทเห็นขายใน ออนไลน์ทั่วไปนะไม่แนะนำนะครับ ใช้ไปเป็นพลาสติกเป็นโครงสร้างเป็นพลาสติกหมดนะครับสูบไปลูกสูบ ลูกสูบแตกลูกสูบ ไม่อัดลมนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างเหล็กให้ดูนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ก้านสูบก็ นี่ครับ กระบอกสูบยาวกว่า เป็นเซนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับนำไป เป็น ข้อคิดในการจัดซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับติดรถติดเรือ ติดรถติดบ้านไว้นะครับสูบรถอะไร ถ้าเราต้องการสูบมอเตอร์ไซค์จักรยานก็ ตัวนี้ครับถูกดีครับสี่ร้อย นะครับแต่ว่า ความคงทน จากแค่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่า ไปสูบรถทีหนึ่งก็ ร้อนมาก นะครับลูกก้านสูบมาตรงนี้ร้อนมากนะครับ ไปสูบรถยนต์ดู ตัวนี้จะร้อน กลัวพลาสติกตัวนี้เลยมาแกะดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เป็นพลาสติก เกิดร้อนมากๆตัวนี้พลาสติกตัวนี้ละลายนะครับความร้อน เพราะงั้นสูบได้ไม่เกินห้านาที นะครับถ้าเกินกว่านี้ลูกสูบละลายแน่นอน การสูบละลายแน่นอนนะครับ นี่ครับ ช่วงสูบ สั้นนะครับ นี่ครับ ช่วงสูบจะสั้นกว่า ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นลูกสูบเหล็ก ช่วง ช่วงยาวนะครับ อัดลมได้ดี นะครับเป็นเพราะว่าเป็นโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้น เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ของราคาต่างกันเยอะนะครับครึ่งหนึ่งต่อครึ่ง ตัวนี้แปดร้อยนะครับ ตัวนี้สี่ร้อย นะครับ ที่มาเห็นอีกครั้งหนึ่งชัดๆเลยนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ ในการเลือกซื้อสินค้านะครับ ว่าเราจะไม่ใช้อะไรถ้าเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ตัวนี้ใช้ได้นะครับ พังก็ไม่เสียดายนะครับ ตอนนี้อายุการใช้งานก็คงจะนานพอสมควรเพราะว่าเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับกระบอกสูบเหล็กนะครับ ตัววาล์วตัวนี้เป็นลิ้นเหล็กนะครับ ตัวนี้ครับลิ้นเปิดปิดเป็นเหล็กนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ แกะให้ดูครับมอเตอร์ ปั้มลมไฟฟ้าถ้าติดรถยนต์ นะครับก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อ อุปกรณ์พวกนี้ติดรถนะครับ ยิ่งเดินทางไกลๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เวลายางรั่วยางซึม กว่าจะหาปั๊มได้ ก็คงลำบากนะครับถ้ามีอุปกรณ์พวกนี้เราก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ปะยางเองนะครับ ระวังสองชิ้นนะครับ ลูกสูบ สองตัวนะครับ แค่ กระบอกสูบก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับราคาแปดร้อยกับสี่ร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ